สวัสดีครับ พบกับผมหมีเหงา Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Genshin Impact ซึ่งวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอัปเดต Serenitea Pot นะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างเนอะ อย่างแรกเลยก็คือ เมื่อเราทำ quest เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะสามารถใส่เพื่อนร่วมทาง เข้ามาในตัวของกาน้ำชาของเราได้นะครับ อ่าซึ่งโอเค การใส่เพื่อนเข้ามาเนี่ยครับ อ่าจะช่วยในการอัปเกรด Friendship Point ให้นะครับ ซึ่งก็คือ ห้า ต่อ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ นี่ผมถือว่ารับด้วยเลย ก็ได้ Friendship Point ห้า แต้มต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งจะเป็นการช่วยเหลือให้เราอัปเกรด Friendship Point ได้เร็วขึ้นนะฮะ โอเค ผมรับเงินด้วยนะ อย่างที่สองนะครับที่เพิ่มเข้ามาก็คือตัวของคลังอาณาจักรนะฮะ มันจะมีของขายเพิ่มเข้ามาไม่ว่าจะเป็นถังไม้เถาองุ่นพวกรั้วเพิ่มเติมเนี่ยนะครับ และสิ่งสำคัญที่สุดก็คืออตัวของแบบแปลนห้องใหม่ๆนะครับ ซึ่งตัวพวกนี้มีความสำคัญยังไง อ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูคร่าวๆนะครับ มันจะเป็นตัวของ Set Favorite ก็คือใส่ตัวนี้เพื่อรับ Primo Gem นะครับ ซึ่งแต่ละอันน่ะ มันจะบอกว่าเซตนี้เป็นเซตที่ชื่นชอบของใครนะครับ อย่างห้องแห่งบทกวีก็จะเป็นของจีนลิซ่าฟิชเชลโมนายูล่านะครับ เราซื้ออันนี้ดูเลยฮึบโอเค ไป
同点につい
ทีนี้เราไปจัดห้องกันดีกว่าฮะ โอเคครับ กลับมากัน เรามาทำตัวของเซตห้องกันนะฮะ ซึ่งผมจะไปวางไว้สักห้องหนึ่ง ห้องด้านในตะวันตกเฉียงใต้เนอะ ซึ่งผมจะวางไว้แบบนี้เนาะฮึบ แล้วก็บันทึกเลยนะฮะ ทีนี้อย่างที่ตัวเซตมันบอกนะครับว่าเราจะเป็นที่ชื่นชอบของจีน ลิซ่า ฟิชเชล โมนา แล้วก็ยูล่า อ่ะ งั้นเราจะเอาจีนไปวางดูนะฮะ หาห้องแป๊บ อ่ะ นี่ ยูล่าเข้ามาละ อ่า เมื่อมีตัวละครเข้ามา เราก็คุยกับเขานะฮะ
この書斎、子供の頃、まあ過去の。
อ่า แล้วเราก็จะได้ Primogem นะครับ ซึ่งเขาก็จะออกไป แล้วจะเปลี่ยนเป็นลิซ่ามาแทน ก็รับไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ
書斎のセンス、大きな本棚にこんな快適な場所を。
อ่า โอเค แล้วก็จีน
まさか
ฮึบ
騎士団本部読書の時もありがとう、栄誉騎士。
โอเค นี่เราก็จะได้สามตัวนะครับ ที่เราวางเอาไว้อยู่ นะฮะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะเชิญตัวอื่นมาด้วยได้ อย่างเช่น สิ่งที่เราเหลือ คนที่เราเหลือก็คือฟิชเชลกับโมนาเนอะ เดี๋ยวผมจะเอาเข้ามาวางนะฮะ ฮึบ ไป ฟิชเชล โมนา ผมจะเอาตัวของ บาบาร่าออก ลิซ่าออกนะฮะ เพื่อที่จะเอาฟิชเชลกับโมนาเข้ามา โอเค วางไป แล้วก็โมนา ฟิชเชล โอเค บันทึกนะครับ เสร็จแล้วเราสามารถกลับมาที่ห้องนี้ เราก็จะมาเจอโมนา คุยกับเขา
上品なでしたら、あと。
ก็จะได้อีก ยี่สิบ Primogem นะฮะ กับเงิน สองหมื่น แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ ฟิชเชล จะอยู่ตรงนี้ มา
なんという死者の魔女が有する。
ここの書籍。
อ่ะ นี่เราก็จะได้ของรางวัลทั้งห้าตัวนะครับ ทีนี้มันจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือการ exhaust อ่า dialog นะครับ แต่ละตัว ซึ่งตัวที่ผมยังไม่ได้คุยก็จะมีตัวของจุดๆๆอยู่เนาะ
うん、俺を。
ฮึบ นี่ อ่ะ เราก็สามารถคุยกับเขาได้
ああ、ここのに安全。星、お前とい。
อ่ะ เมื่อคุยก็จะเป็น dialog พิเศษของแต่ละตัวนะครับ อ่ะ
おや、
อย่างโมนาความสัมพันธ์ผมสิบใช่ไหม
ご本。
ฮึบ นี่ก็จะมีสามหัวข้อนะครับ ก็สามารถเข้ามาคุยได้ โดยส่วนของพวกนี้จะเพิ่มในส่วนของความสำเร็จตรงนี้นะฮะ
もうおやす、おやすみな。
อ่า มันจะมีนี่ครับ ปลดล็อกบทสนทนา บทสนทนา ตอบโต้กับเพื่อนร่วมทาง สามสิบ รายการ ก็คือถ้า friendship สิบ ก็ สาม อันใช้ สิบ ตัวละครนะครับ ส่วนอันนี้เป็นรับของขวัญเพื่อนร่วมทางก็คือตะกี้ที่ผมทำไปเนอะ ซึ่งเราสามารถซื้อแล้วก็มาวางเพื่อให้คนเข้าได้เรื่อยๆนะครับ อ่ะ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาทำกันได้นะครับ สำหรับ Serenitea Pot ครั้งนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ หากใครชื่นชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook หมีเหงา Channel ด้วยนะ ซึ่งในเพจ Facebook ก็จะมีการไลฟ์เกมกันเกือบทุกวันนะครับ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ